สวัสดีครับ วันนี้คุณโยกเยกก็จะพาผมเที่ยวชมสถานีรถไฟบ้านแหลม ไปตามเส้นทางไปทางด้านของสถานีร่มหุบ หรือสถานีแม่กลองนะครับ สถานีบ้านแหลมนั้นก็เป็นบ้านของคุณโยกเยกเขาเองเลยแหละครับ ทางด้านหน้านั้นนะครับ ก็จะเป็นท่าน้ำติดกับแม่น้ำท่าจีน ผมก็พาท่านไปที่บริเวณท่าน้ำก่อน ด้านหน้าก็จะเป็นป่าชายเลน ซึ่งรายละเอียดผมก็ได้พูดถึงคลิปที่แล้วที่เป็นบ้านของคุณยกเยกไปแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็พูดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ นี่คือแม่น้ำท่าจีน ถ้าไปทางขวาก็จะไปทางปากอ่าวสมุทรสาคร ถ้าไปทางซ้ายก็จะไปถึงชัยนาทอำเภอวัดสิงห์วัดหลวงพ่อสุข ปากคลองมะขามเฒ่านะครับ จากนั้นผมก็ถ่ายภาพย้อนเข้าไปทางด้านใน ก็เริ่มที่จะเห็นตัวสถานีรถไฟบ้านแหลม ซึ่งอยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำท่าจีน ถ้าขึ้นเรือจากทางด้านของท่าฉลอมแล้วก็เดินออกมาทางขวานะครับ เอาละครับ สถานีบ้านแหลมนั้นท่านเที่ยวชมอย่างละเอียดได้เลย ในตอนที่แล้วคือบ้านของคุณโยกเยก จากนั้นคุณโยกเยกก็พาผมมาที่สถานีหยุดรถท่าฉลอม ซึ่งห่างออกมาอีกประมาณ 500 เมตร ซึ่งเป็นทางนี้นะครับ คุณโยกเยกคุ้นเคยมาก เพราะคุณโยกเยกเป็นรถไฟคันแรก <laughs> ที่วิ่งบนเส้นทางนี้นะครับเอาละครับ หลังจากที่เรามาที่จุดหยุดรถท่าฉลอม ซึ่งเป็นจุดหยุดรถที่มีอาคารรองรับผู้โดยสารนี่เป็นจำนวนมาก เพราะเป็นแหล่งที่แม่ค้าแม่ขายเข้ามาซื้อของกัน จากนั้นคุณโยกเยกก็พาผมต่อไปทางทิศตะวันตก ไปที่จุดจอดรถบ้านชีผ้าขาว ก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ทางรถไฟเส้นนี้ก็วิ่งไปในแนวของข้ามกลางป่าชายเลนนะครับ ดินก็อ่อนมากเลยนะครับ แต่ก็ค่อยๆสร้างค่อยๆทำจนกระทั่งแข็งแรงอยู่ถึงปัจจุบันนี้นะครับ นี่ก็คือสถานีขีผ้าขาว ในช่วงนั้นก็มีรถไฟวิ่งมา1คัน เราก็ได้มีโอกาสถ่ายภาพ เพราะเห็นทางอย่างนี้นะครับ รถไฟวิ่งวันละไปมานะครับ วันละ 28 เที่ยวครับ ไปมานะครับ ระหว่างแม่กลองไปทางด้านของท่าฉลอมนั้นก็ 28 เที่ยว แต่ถ้าฝั่งทางด้านของมหาชัยไปวงเวียนใหญ่ อันนี้จะมากหน่อยคือ 34 เที่ยวนะครับ จากนั้นคุณโยกเยกก็พามาที่สถานีหยุดรถคลองนกเล็ก อันนี้อยู่ในท่ามกลางป่าจากเลยนะครับ เป็นสถานีอันซีนได้เลยนะครับ อยู่ท่ามกลางป่าเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีถนนเลียบข้างด้วย แล้วก็มีที่พักผู้โดยสารขนาดใหญ่ ตรงนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดที่รวบรวมสินค้าทางการเกษตร ที่พ่อค้าแม่ค้านำเอามาขึ้นรถไฟ แถวนี้นะครับจะมีทางคมนาคมอยู่2ทางในอดีต ก็คือลำคลอง คลองนั้นก็คือคลองหมาหอน คลองหมาหอนก็เข้ามาใกล้ๆกับทางด้านของสถานีบ้านแหลมนั่นแหละครับ ที่เรียกว่าคลองหมาหอน แล้วก็ต่อออกไปทางด้านของแม่กลอง ยาวประมาณ40กิโลเมตร ไปถึงแถวแม่กลองเขาเรียกว่าคลองแม่กลอง ผมก็พายเรือไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่บริเวณ ปากคลองหมาหอนทางด้านสมุทรสาครไปทะลุ ที่วัดใหญ่ ใกล้ๆกับสถานีเลยนะครับ ตรงนั้นเลยนะครับ ระยะทางก็40กิโลเมตร จากนั้นแหละครับเราก็มา พากันมาที่ สถานีรถ บางสีคต ก็ต่อจากของนกเล็กมา ตรงนี้ก็จะมีถนนตัดผ่าน เป็นสถานีสีคต หลังจากสีคตแล้วนะครับ คุณยะก็พามาที่สถานีหยุดรถบางกระเจ้า บางกระเจ้าท่านคุ้นเคยนะครับ เป็นสถานที่เป็นแหล่งชายทะเลที่มี กะปินะครับ มีสัตว์น้ำสัตว์ทะเลปลาเค็มปลาแห้งเยอะหน่อยนะครับ นี่ก็ท่าทางลักษณะของ ที่พักผู้โดยสารจะมีลักษณะเนี้ยเป็นหลังเดียวนะครับ ที่เห็นมาแบบเนี้ยมีเพียงหลังเดียวนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นทางด้านของ ทางภาคอีสานทางภาคเหนือก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ เส้นทางไปนี้นะครับ เห็นทางรถไฟอย่างนี้นะครับ มีรถไฟวิ่งถึงวันละ28เที่ยวครับ ไปกลับนะครับ ละครับ นี่คือสถานีหยุดรถบางกระเจ้า แต่อย่างไรเสียก็ต้องมีธงชาตินะครับ มีธงสีเหลืองนะครับธงสถาบันนะครับ ติดอยู่เป็นประจำนะครับ ต่อไปครับก็เป็นสถานีรถไฟบ้านบ่อ สถานีรถไฟบ้านบ่อนั้นมีตัวอาคารสถานี มีชานชาลา และขณะที่ผมไปถ่ายภาพที่สถานีบ้านบ่อนั้น ก็มีรถมาพอดีเลยนะครับ รถไฟวิ่งมาพอดีเลย จะมีทั้งหมดใช่ไหมครับ ที่นับคร่าวๆตัวนี้ก็3ตู้นะครับ แต่ทางรถไฟสายแก่งคอยบัวใหญ่ วิ่ง วันละ4เที่ยว ระยะทาง100กว่ากิโลเมตร มีตู้รถไฟ พ่วงมาเพียง2ตู้เท่านั้นนะครับ <laughs> ตอนนี้วิ่งเป็น100กิโลเลยนะครับ จากแก่งคอยบัวใหญ่นะครับ ข้ามเขื่อนป่าสักด้วยนะครับ มีแค่2ตู้นะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นสถานีบ้านบ่อ ขอบคุณครับ